ส่งงานครับ Civic FD นะฮะ เครื่อง 2.0 นะครับ ล้อเดิมโรงงานล้อโมดูโล นะฮะ ขอบ 17 คันนี้จัดโปร 5,000 นะครับ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU learning รอบเดินเบาใหม่ นะครับ แล้วก็ remap กล่องหลักนะครับ คันนี้ remap ใช้งานน้ำมัน E20 นะฮะ FD ปี06นะฮะ ไฟกลมใช้น้ำมัน E20 ได้เลยนะ แค่ล้างเปลี่ยนไส้กรองนะครับ ของเดิมก็เติมได้เลย อื่นนิดนึงก็จับบรรจูนแค่นั้นครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยน หัวชงหัวฉีดกันนะ อ่ะ โอเค คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกาอากาศนะครับ อันนี้ที่ไม่เห็นค่าคือตัวขี้ท่อผมกระเด็นไปแล้วนะฮะ อยู่หลังรถนะครับ <laughs> โอเค ก็จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับ ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเครื่อง 2.0 FD เขาวิ่งกันยังไงนะฮะ ไม่เท่าไหร่วะ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่140,000เนาะ อ่ะ โอเค เสียงก็จะแวดๆตามสไตล์เครื่องเคนะฮะ อันนี้มีปลายท่อคู่นะครับ ไป โอ้ยเป็นไง ล้อฟรี นะ 2.0เอาดีเอาดี130เอาดี เอาดี เอาดี เกียร์ดีนะฮะ อีกหน่อยอีกหน่อย เป็นไง โอเคพอแล้ว <laughs> อ่ะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic FD นะครับเครื่อง 2.0 นะฮะลองดูว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไง นะฮะ <coughs> คันนี้น้ำมัน E20 นะล้อเดิมโมดูโลนะครับมีปลายท่อเป็นน่าจะเป็น ข้อปลายท่อนะฮะ โอเค ก็พี่จูนนะครับจูนคันละ 3,500 บาทนะครับหลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะครับยกเว้นสลับเกียร์หรือติดตั้งเทอร์โบมานะครับ ปีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับอยู่หน้าปากซอยอีกที่คือลำลูกกาคลอง 7 นะครับที่คลอง 7 ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ มีบริการจูนนอกสถานที่ด้วยนะครับใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปนะฮะบวกค่าเดินทางนะครับตอนนี้บวกค่าเดินทาง อาจจะบวกแพงหน่อยนะครับเพราะราคาน้ำมัน เดือดมากเลยครับ นะฮะ แล้วก็ติดตามเราได้ทั้ง 3 ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned Remap Honda ก็เจอทั้ง 3 ช่องทางเลยนะครับ โอเคก็ส่งงานฮะสำหรับ Civic FD เครื่อง 2.0 นะฮะ จัดโปร 5,000 จูนน้ำมัน E20 ขอบคุณครับ